เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลน่าครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับโอ้โหครับดีลนี้เหมือนจะหายไปสักพักหนึ่งครับแต่แล้วก็กลับมาอีกครับดีลของนิโก้วิลเลียมครับทุกคนอาจจะทำใจอาจจะทำใจกันไปแล้วเรียบร้อยว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้แต่ล่าสุดครับนิโก้วิลเลียมครับได้กลับมาแล้วครับกลับมาคุยกับบาร์เซโลน่าอีกครั้งโอ้โหครับดีลนี้เป็นไปได้ครับสำหรับดีลนิโก้วิลเลียมครับถ้าใครได้ติดตามข่าวก็คือซัมเมอร์ที่แล้วครับเป็นบาร์เซโลน่าครับที่ตามไปทาบทามและก็คุยเรื่องดีลนิโก้วิลเลียมแต่นิโก้วิลเลียมครับก็ปฏิเสธคำตอบกับบาร์เซโลน่าเพราะว่าจะอยู่กับแอตเลติกบิลเบาต่อไปและล่าสุดครับเอเย่นของนิโก้วิลเลียมครับปีกตัวเก่งของของแอตเลติกบิลเบาครับ เปิดมาเจรจากับบาร์เซโลน่าอีกครั้งหลังเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับหลังเพิ่งพูดคุยกับบาเยิร์นมิวนิกไปก่อนหน้านี้ด้วยโดยนิโก้วิลเลียมครับตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลและบาร์เซโลน่าและทางฝั่งเสือใต้กับปืนใหญ่ครับพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตและในตอนแรกครับกระแสข่าวกับบาร์เซโลน่าดูจะเงียบๆลงไปครับแต่ล่าสุดครับเจ้าบุญทุ่มครับกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ปีกตัวเก่งทีมชาติสเปนมาร่วมทีม หลังจากทั้งสองฝ่ายครับได้มีการคุยกันอีกรอบหนึ่งโดยสื่อในสเปนครับรายงานครับว่าผู้อำนวยการเดโก้ ของบาร์เซโลน่าครับได้พบกับเฟลิกซ์ไตสตาครับตัวแทนของนิโก้วิลเลียมหลังจากก่อนหน้านี้ครับได้คุยกับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วสองรอบแข้งวัยยี่สิบสองปีครับต้องการค้าแข้งในลาลีกาต่อไปมากกว่าและไม่มีปัญหากับการย้ายมาร่วมบาร์เซโลน่าแต่เงื่อนไขต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาหกสิบสองล้านยูโรเต็มจำนวนและและต้องสามารถลงทะเบียนนักเตะได้อย่างราบรื่นครับสำหรับตัวนิโก้วิลเลียมเองและอีกเหตุผลหนึ่งครับเหตุผลสำคัญเลยสำหรับบาร์เซโลน่ามาแรงในตอนนี้ก็คือนิโก้วิลเลียมครับจะได้เล่นกับลามินยามาลกาบี้เบรดี้เพื่อนร่วมชาติสเปนเต็มครับเต็มที่แก๊งลูกกอกอยู่ตรงนั้นหมดเลยและทุกคนเชื่อหรือไม่ครับหลังจากที่มีข่าวการย้ายของนิโก้วิลเลียมครั้งสุดท้ายวันศุกร์และลามินยามาลครับก็ได้โพสต์ภาพที่กำลังตัวเองกำลังฉลองแชมป์กับนิโก้วิลเลียมบนโลกโซเชียลมีเดียโอ้โหอะไรมันจะสอดคล้องกันขนาดนั้นครับและทุกคนรู้หรือไม่ครับในดีลของนิโก้วิลเลียมในครั้งนี้ครับนิโก้วิลเลียมเองครับที่เป็นคนไปง้อบาร์เซโลน่าก็คือส่งให้เอเย่นมาคุยเองเลยหลังจากที่ซัมเมอร์ที่แล้วครับ เป็นบาร์เซโลน่าครับที่ตามจีบนิโก้วิลเลียมโอ้โหถ้าได้มานี่แฟนบาร์ซ่านี่มีเฮครับชอบกันอยู่แล้วครับเพราะว่านิโก้วิลเลียมครับไม่ต้องปรับตรงปรับตัวอะไรเลยทุกอย่างเป็นไปได้สวยมากทั้งทีมเกือบสเปนอยู่ตรงนั้นหมดเลยเรียบร้อยครับบาร์เซโลน่าครับปิดดีลโจนกาเซียเรียบร้อย สื่อในกาตาลันครับเปิดเผยครับว่าบาร์เซโลน่าครับได้จ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนยี่สิบห้าล้านยูโรให้กับเอสปันยอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อกระชากตัวโจนกาเซียผู้รักษาประตูฟอร์มเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาเฝ้าเสาในฤดูกาลหน้าเป็นยังไงบ้างล่ะครับโอ้โหแฟนบาร์ซ่าดีใจกันช่ำๆโดยผู้รักษาประตูวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วเป็นเจ้าของสถิติเซฟมากที่สุดในลาลีกา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้งเข้าตาหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นทั้งในสเปนรวมไปถึงคู่แข่งร่วมเมืองอย่างบาร์เซโลน่าก็ให้ความสนใจอย่างจริงจังคู่แข่งก็คู่แข่งฮะ สโมสรใหญ่แบบนี้ใครไม่อยากจะมาบ้าหรือเปล่าและล่าสุดครับสปอร์ตครับรายงานครับว่าตัวแทนฝ่ายกฎหมายของโจนการ์เซียครับได้เงินนำได้นำเงินค่าฉีกสัญญา ยี่สิบห้า ล้านยูโรไปที่สำนักงานของลาลีกาแล้วเรียบร้อยเพื่อนำมาเป็นค่าฉีกสัญญาของผู้รักษาประตูรายนี้ซึ่งจะทำให้มันเสร็จสิ้นและปิดฉากกันเป็นนักเตะของเอสปันยอลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยดีลนี้ครับเจรจากันยาวนานถึงสองสัปดาห์กว่าจะได้ข้อสรุปว่าโจนการ์เซียจะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลน่ายาวถึงหกฤดูกาลและสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคาดว่าจะเกิดขึ้นในวันจันทร์นี้เนื่องจากต้องรอดูต้องรอตรวจสอบเอกสารหลายสิ่งหลายอย่างเลยของลาลีกาก่อนตอนนี้ครับโจนการ์เซียครับอยู่กับทีมเยาวชนเอสปันยอลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก่อนจะได้โอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด ห้าสิบห้า นัดโอ้โหครับสิ้นสุดการรอคอยครับผมเชื่อว่าแฟนบาร์เซโลน่าทุกคนอยากเห็นผู้รักษาประตูคนใหม่นอกจากไวเซเซนี่แล้วนอกก็ต้องเป็นโจนกาเซียครับที่ฝากความหวังไม่ได้ส่วนพี่เก้นเขาเอาอะไรกับพี่แกไม่ได้หรอกครับ แต่ก็ต้องมาติดตามดูครับเผื่อพี่แกจะมีฟอร์มฮึดขึ้นมาบ้างทำเป็นเล่นนะครับถ้าพี่แกไม่ย้ายนี่โอ้โหแย่งชิงประตูกันอย่างเมามันครับแย่งกันช่ำๆนอกจากการเสริมนักเตะแล้วนอกจากการเสริมประตูแล้วมาดูการเสริมทีมงานสตาฟโค้ชกันบ้างครับฟีกยังติดใจไม่รู้ลืมครับฮันซี่ฟีกครับกำลังเจรจาเพื่อดึงเตียโก้อัลคันตาร่าครับมาร่วมทีมสตาฟโค้ชอีกครั้งมุนโดเดปอร์ติโวครับรายงานครับว่าฮันซี่ฟีกครับเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนายังมีความกระตือรือร้นครับที่จะดึงเตียโก้อัลคันตาร่ามาร่วมเป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชของเขาอีกครั้งหลังจากเคยทำงานร่วมกันระยะสั้นๆในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยฟิกครับเคยดึงเตียโก้เข้ามาเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของเขาในช่วงแรกๆที่เข้ามารับตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาซึ่งอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนครับทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างนักเตะและทีมสตาฟใหม่ ที่มีอุปสรรคทางด้านภาษาแต่อย่างไรก็ตามครับเตียโก้ครับมีเวลาทำงานร่วมกับฟิกไม่นานนักเนื่องจากเขาต้องกลับอังกฤษด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับภาษีแต่ยังมีการพูดคุยการหวนคืนบาร์เซโลนาเป็นครั้งเป็นคราอยู่ตามสื่อครับรายงานครับว่าฟิกครับยังมีความกระตือรือร้นที่จะดึงเตียโก้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานสตาฟของเขาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนที่เปิดใจร่วมงานกับเทรนเนอร์ชาวเยอรมันด้วยเช่นกันและและตอนนี้ครับทั้งคู่กำลังหารือและพูดคุยกันอยู่ว่าจะมีหนทางไหนจะมีทิศทางไหนที่สามารถกลับมาทำงานร่วมกันได้อีกครั้งก็ต้องมาดูครับเตียโก้ อัลคันตาร่ากับฮันซี่ฟลิคครับต้องกลับมาอีกครั้งเพราะว่าตั้งแต่แกเข้ามาคุมทีมแรกๆมีเตียโก้คันตาร่ามาด้วยนี่โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมันดูดีเหมือนมันดูง่ายไปหมดครับต้องมาติดตามดูครับข่าวนี้เราไปดูข่าวต่อไปครับข่าวนี้ก็ต้องกองกันแบบยับๆเหมือนกันครับมุนโดเดปอร์ติโวครับเผยว่าบาร์เซโลน่าครับกำลังทำเซอร์ไพรส์สน เปเรซิกล่าสุดครับสื่อเจ้าดังของสเปนครับกำลังรายงานครับว่าบาร์เซโลน่าครับกำลังทำเซอร์ไพรส์สนใจเซ็นสัญญากับอีวานเปเรซิกครับมิดฟิลด์ตัวเก่าของทีมชาติโคลัมเบียในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแข้งวัยสามสิบหกปีโอ้โหสามสิบหกปีเหมือนจะเตรียมปิดฉากเส้นทางอาชีพการค้าแข่งของเขาและตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นให้กับไฮดุกสปิสสโมสรในบ้านเกิดที่ตนเองเคยเป็นเด็กในอะคาเดมี่แต่เจ้าตัวก็กลับมาตัดสินใจอยู่ที่ พี เอส วี เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับเปเรซิชครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและน่าประทับใจมากทำไปเก้าประตูเก้าแอสซิสต์จากการเล่นยี่สิบเจ็ดเกมช่วยทีมปาดหน้าอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์อย่างยอดเยี่ยมโดยฟิกกับเปเรซิชครับเคยร่วมงานกันมาแล้วที่บาเยิร์นมิวนิคครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และทำการแบบประสบความสำเร็จครับอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาเดเวโพคาวและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเปเรซิชครับทำไปแปดประตูกับสิบเอ็ดกับสิบแอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงสามสิบห้าเกมในฤดูกาลนั้นโอ้โหครับก็ต้องมาดูกันครับก็ต้องกองกันแบบยับยับหน่อยข่าวนี้ครับเพราะว่าด้วยอายุอานามของเขาก็ปาไปเข้าแล้วสามสิบเจ็ดปีและมิดฟิลด์ กองกลางเราก็มีเยอะมีเพียบก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าดีลนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดครับที่นำมาฝากครับวันนี้ครับเพื่อนๆครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของบาร์เซโลน่าครับอย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับนี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ